โลมาตัวที่ สิบเก้า ตายที่บ้านโขดทรายสภาพเน่าเปื่อย คาดติดเครื่องมือประมง ด้านฝนตกในจังหวัดตราด ส่งผลกระทบพริกหอมเมืองตราดล้มเม็ดเน่า เจ้าของสวนระดมแรงงานเก็บ ขณะปราชญ์ชาวบ้านจี้ชลประทานขยายพื้นที่รางส่งน้ำเพื่อชาวนายอมรับจำนำข้าวมีทั้งดีและไม่ดี และรายงานพิเศษการประกวดควายงามตราดกับการอนุรักษ์พันธุ์ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันพร้อมกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
พบอีกโลมาอิรวดีตายเน่าซากลอยติดชายฝั่งตัวที่ สิบเก้า กลุ่มอนุรักษ์ได้แต่ผ่ากระเพาะพิสูจน์และฝังซาก เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายกฤตภาคแสงสีขจร เครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก ตำบลไม้รูด ได้รับแจ้งจากนายทัศน์จิตสถาพร ประธานกลุ่มอนุรักษ์บ้านสะพานหิน ตำบลแหลมกลัด ว่ามีผู้พบโลมาตายลอยอยู่บริเวณชายหาดบ้านโขด หมู่ห้า ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จึงได้แจ้งให้สมาชิกเครือข่ายในพื้นที่นำเรือออกไปดูบริเวณที่รับแจ้ง พบซากโลมาลอยอยู่ไม่ห่างฝั่งมากนัก จึงทำการลากเข้าฝั่ง และเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากตำบลไม้รูด เดินทางไปทำการตรวจสอบ พบเป็นโลมาอิราวดีสภาพเน่ามาก ไม่สามารถระบุเพศได้ คาดตายมากว่า สอง สัปดาห์แล้ว มีความยาว สองร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร ได้ทำการผ่าพิสูจน์ กระเพาะอาหาร พบอาหารในกระเพาะเป็นหมึกกระดองและปลา จึงทำการเก็บตัวอย่างอาหารในกระเพาะเก็บตัวอย่างอวัยวะภายในเพื่อส่งตรวจที่สถาบันวิจัย และพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งต่อไป เสร็จแล้วได้ช่วยกันขุดหลุมฝังซากโลมาตัวดังกล่าวไว้ที่บริเวณชายหาดที่พบซาก สำหรับการพบซากโลมาตัวนี้นับเป็นตัวที่ สิบเก้า ที่ตายและสามารถเก็บซากได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นต้องรอการพิสูจน์ที่ทางกลุ่มได้นำส่งไปยังสถาบันที่จังหวัดภูเก็ตอย่างเป็นทางการซึ่งจะใช้เวลาตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า วัน ฝนตกหนักที่ตราดส่งผลกระทบพริกหอมเมืองตราดต้นล้มเม็ดเน่า เจ้าของระดมแรงงานเร่งเก็บเม็ดก่อนเน่าเสีย คนงานกัมพูชารับจ้างเก็บกิโลกรัมละเจ็ดบาท เจ้าของขายได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ภายหลังที่ฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดตราดเมื่อสองวันที่ผ่านมา ได้ส่งผลกระทบต่อพืชไร่ของเกษตรกรจังหวัดตราด โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลท่าพริกที่มีการปลูกพริกหอมเมืองตราด ที่เป็นพันธุ์พริกพื้นเมืองของตำบลท่าพริกถูกฝนที่ตกลงมาฉะต้นจนล้มจำนวนมาก ที่สวนพริกของเกษตรกรบ้านเล่าโล ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด แรงงานกัมพูชาจำนวนเกือบสิบคนกำลังเร่งเก็บพริกจากต้นอย่างเร่งด่วน หลังจากที่เกิดฝนตกลงมาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเมื่อสองวันที่ผ่านมา ส่งผลให้ร่องปลูกพริกหอมเมืองตราดได้รับผลกระทบ
ซึมทางผิวหนังไงอ้อยเมื่อคืนเนี่ย
น้ำท่วม ทำให้ต้นล้ม พริกแช่น้ำจนเสียหาย บางต้นเม็ดพริกเน่าเสียใช้ไม่ได้ ทำให้เจ้าของสวนพริกได้จ้างแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาจำนวนนับสิบคน มาเร่งเก็บพริกที่มีอยู่จำนวนมากในแต่ละต้น เนื่องจากเกรงว่าถ้าฝนตกซ้ำลงมาอีก พริกอาจเน่าเสียทั้งหมด นางเพียบแรงงานชาวกัมพูชากล่าวว่า นายจ้างได้จ้างแรงงานกัมพูชาเร่งเก็บพริก หลังจากเกิดฝนตกหนักทำให้ต้นพริกโค่นล้มแช่น้ำ หลังจากมีน้ำท่วมแปลงที่ปลูก และพบว่ามีเม็ดพริกบางส่วนเริ่มเน่า ตนเองและเพื่อนแรงงานเข้ามารับจ้างเก็บในราคากิโลกรัมละเจ็ดบาท ส่วนเจ้าของจะนำไปขายได้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ซึ่งวันนี้ได้เริ่มเก็บพริกกันเป็นวันแรก โดยจะเลือกเก็บเฉพาะเม็ดที่แก่ มีลักษณะเม็ดใหญ่ สีเขียวและสีแดงเป็นหลัก และจะคัดเม็ดที่เสียทิ้งไป
เก็บพริกครับพี่ช่วงเนี้ย
มันฝนตกมากอะพี่อ่า
เมื่อไหร่ฮะ
อ๋อตกสองวันอะ มันตกประมาณสองวันเนี่ยตกมากเลยก็รีบเก็บเลย เราเก็บจ้ะ
แล้ว แล้วแล้วมันเป็นไงต้นมันเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวมันก็มันเสียหมดนะมัน เหลืองหมด
เหลืองหมด
จ้ะ
แล้วแล้วทำไมต้นมันล้มอ่ะ
มันลมแรงอะค่ะมันดกด้วย ดกก็ลมแรงมา
แล้วแล้ว
ทางด้านนายเจมส์จันดา แรงงานกัมพูชาอีกคนบอกว่า ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ต้นพริกล้ม ประกอบกับต้นพริกมีเม็ด ประกอบกับต้นพริกมีเม็ดดกมาก ยิ่งทำให้เพิ่มน้ำหนักให้กับต้นพริก
ซึมทางผิวหนังไงอ้อยเมื่อคืนเนี่ย
จึงล้มลงแช่น้ำ รวมทั้งมีลมพัดด้วย ส่งผลให้ต้นพริกอยู่ในสภาพไม่แข็งแรง บางต้นเน่าใช้ไม่ได้ บางเม็ดที่ยังอ่อนอยู่เก็บไม่ได้ต้องปล่อยทิ้งไว้ ซึ่งการปลูกพริกในแต่ละครั้งสามารถเก็บได้สามรอบ ต่อการปลูกหนึ่งครั้ง แต่ครั้งนี้คาดว่าจะเก็บได้แค่ครั้งเดียว เพราะฝนที่ตกลงมาทำให้เกิดผลกระทบนั่นเอง ส่วนตัวเองมีรายได้จากการเก็บพริกกิโลกรัมละเจ็ดบาท หนึ่งวันจะเก็บได้ สองถึงสาม ถัง ถังละ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัม มีรายได้อยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวัน
ก็ไอ้ตกหนักทำให้ ดินลงแล้วก็ไอ้ทำทำให้พริกก็เสียด้วยนะ ทำให้ต้นมันก็แตกหักไปด้วยครับ
เสียหายเยอะไหม
ก็เสียหายเยอะครับ
อือฮึ
ก็ปกติเก็บได้สามครั้งตอนนี้น่าจะได้ไม่เกินสองครั้งครับ
อือฮึ
ปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดตราดชี้ชลประทานจังหวัดตราดทำรางส่งน้ำให้เกษตรกรเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวนาปลังยอมรับโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลมีทั้งดีและไม่ดี
คือคือสามสามตำ
นายจุรีรัตน์หวนถนอมปราชญ์ชาวบ้านด้านเกษตรกรรมเปิดเผยว่า
สามตำบลที่มีคลองชลประทานนะครับแต่ที่ที่ผมรู้ก็คือหนองคันทรงหนองเสม็ดหนองสโหน
ในช่วงนี้เกษตรกรเร่งปลูกข้าวนาปลังในพื้นที่สามตำบลประกอบด้วยตำบลหนองเสม็ดตำบลหนองคันทรงและตำบลหนองสโหนซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของชลประทานทำให้เกษตรกรสามารถปลูกข้าวได้โดยคณะกรรมการใช้น้ำได้หมุนเวียนปล่อยน้ำให้แต่ละพื้นที่อย่างเป็นธรรม
คือคือจังหวัดตราดเองจริงๆน้ำพอนะครับน้ำน่ะพอแต่ทีนี้ว่ามันเหมือนกับว่าการที่เราจะบริหารจัดการหรือบังคับน้ำให้ให้ไปให้ทั่วเนี่ย เออมันยังมันยังไม่ไม่มีก็คือมีคลองไส้ไก่หรือคลองซอยเล็กที่จะส่งจากคลองแม่ นะเข้าไปหาพื้นที่นาที่ที่อยู่ห่างไกลออกไป นะครับมันก็เลยทำให้ปัญหาของการทำนาปังไม่ทั่วถึงนะครับคือเกิดจาก ตัวตัวหลักก็คือคลองคลองไส้ไก่หรือคลองบังคับน้ำที่จะไปเนาะเพราะฉะนั้นของเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำไม่พอนะอันนี้อันนี้คงไม่เหมือนภาคกลางซึ่งอันนั้นเกิดจากปัญหาน้ำไม่พอใช้ของเราเกิดจากไม่มีคลองเล็กหรือคลองไส้ไก่ที่จะส่งน้ำเข้าไปให้นะครับนี่นี่คือคือคืออย่างนี้นะอันนี้มันการคาดการณ์เนี่ยมันก็คาดการณ์ คือส่วนใหญ่แล้วนาปังจะได้ผลผลิตมากกว่านาปังเอ้นาปีนะฮะเพราะว่านานาปีเนี่ยมันเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมือง ข้าวไวแสงซึ่งมันเป็นพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตต่อไร่ต่ำ แต่พอมาเป็นนาปังมันเป็นข้าวนับวันเนาะจากกิจมานั้นมันจะมีเขาเรียกอะไรผลผลิตต่อไร่สูง นะก็คง อันนี้ผมไม่แน่ไม่รู้ไม่มียอดนะว่าปีนี้เขาทำนาปังไปเท่าไหร่ก็ถัวเฉลี่ยเอาอย่างนี้เลยนะ นาปังเนี้ยมันจะได้ถัวเฉลี่ยไร่หนึ่งตกถึงหกสิบ หกสิบกว่าถังต่อไร่นะแต่ถ้านานาปีเนี่ยมันจะได้ประมาณสี่สิบสองถังต่อไร่ นะเพราะนั้นตรงนี้อยู่ที่จำนวนคนทำนาปังได้ได้เท่าไหร่เนาะกี่กี่พื้นที่กี่ไร่อันนี้ก็คูณเข้าไปอันนี้ผมไม่มียอดไง ว่าว่าสามตำบลเนี้ย ที่ที่ที่มีน้ำเนี่ย ลงทำนาปังไปทั้งหมดกี่ไร่เนาะอันนี้อันนี้ก็ตอบไม่ได้
นางจุรีรัตน์กล่าวว่าการปลูกข้าวนาปลังจะเป็นผลดีต่อเกษตรกรที่สามารถเพิ่มรายได้ได้มากขึ้นขณะเดียวกันก็สามารถนำไปเข้าโครงการรับจำนำข้าวเปลือกกับรัฐบาลได้ซึ่งได้ราคาที่สูงอย่างไรก็ตามโครงการรับจำนำจะเกิดผลดีต่อเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกมากกว่าห้าสิบไร่ขึ้นไปแต่ถ้าปลูกต่ำกว่าสิบไร่จะได้ประโยชน์น้อย
คือคืออย่างนี้นะมันจะมีดี <laughs> มีดีแล้วก็ไม่ดีนะซึ่งระยะยาวเนี่ย มันจะไม่ดีแล้วระยะสั้นเองมันก็จะแบ่งเราเราแบ่งคนทำนาเป็นสามกลุ่มนะกลุ่มที่มีพื้นที่ทำนาเองไม่เกินสิบไร่ แล้วก็ตั้งสิบไร่ไปถึงยี่สิบไร่นะ เอ่อคือแล้วก็จากยี่สิบไร่ขึ้นไปเนี่ยนะก็คือ คนที่มีมีที่นาไม่ถึงสิบไร่หรือสิบไร่เนี่ยถามว่ามีข้าวไปขายสักกี่ตัน ใช่ไหมเพราะนั้นเงินเงินที่เอามาจำนำเนี่ย จริงๆแล้วมันจะไปสนับสนุนคนที่มีที่นาเยอะแล้วก็เป็นคนรวยอยู่แล้วใช่ไหมไอ้คนที่จนมันก็ได้นิดเดียวนะอันนี้ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือ การที่เราทำให้ราคาข้าว มันสูงเกินเกินความเป็นจริงของตลาดโลกเนี่ย มันก็จะมีผลย้อนกลับมาถึงเกษตรกรก็คือชาวนา ก็ยกตัวอย่างปีที่แล้วปีห้าห้า คนส่งข้าวออกไม่รับออเดอร์เลย ใช่ไหม <laughs> ถามว่าถ้าข้าวไม่ออกเนี่ย แล้วมันกองอยู่เนี่ยแล้วเดี๋ยวนาปังนาปีนาปังนาปีมันซ้อนซ้อนลงไปเนี่ยเอาข้าวไปไว้ไหนแล้วข้าวไปสีแล้วด้วยสีเป็นข้าวสารแล้วด้วยไปฝากเอกสอบละห้าบาทต่อวัน <laughs> ใช่ไหมแล้วพอสองปีมันก็เหลือง ทีนี้เมื่อเมื่อมันแพงขายไม่ได้แล้วจะทำไง ข้าวก็ล้นเมื่อข้าวล้นพ่อค้าก็รู้เลยว่ายังไงก็ต้องขายใช่ไหม
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
เทศบาลตำบลท่าพริกเนินทรายร่วมกับปศุสัตว์ตราดจัดประกวดควายงาม เผยต้องการอนุรักษ์พันธุ์ขยายพันธุ์ รักษาพันธุ์พื้นเมือง และสร้างวิถีชีวิตพื้นบ้านให้คงอยู่ชุมชน ระบุสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บ้านสะโกรง ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายณรงค์ธีระจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดงานประกวดควายงามขึ้นที่นายสัตวแพทย์ยุทธนาสิงหพันธ์ นายกเทศบาลตำบลท่าพริกเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด และนางสาวเยาวนิชบุรีรักษา ปศุสัตว์จังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้น นายสัตวแพทย์ยุทธนากล่าวว่า ในอดีตตำบลท่าพริกมีวิถีชีวิตทางการเกษตรและมีการเลี้ยงสัตว์ มาตั้งแต่ในอดีตยุคตั้งเมือง การจัดงานประกวดควายงามในครั้งนี้จะเป็นการฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวท่าพริกที่นิยมเลี้ยงสัตว์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ควายพื้นเมืองของจังหวัดตราดไว้ ซึ่งทางเทศบาลท่าพริกจะดำเนินโครงการจัดประกวดขึ้นอีก ซึ่งการประกวดครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของจังหวัดตราด และมีควายมาประกวดเกือบ สี่สิบ ตัว
ปศุสัตว์ด้วย
ครับครับก็เป็นแนวความคิดนะครับว่าเราบูรณาการกันระหว่างปศุสัตว์ จังหวัดและปศุสัตว์อำเภอแล้วก็สำนักงานเทศบาลตำบลท่าพริกเนินทรายเราได้เตรียมโครงการประกวดควายและคัดเลือกควายงามเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติเนี่ยได้เห็นความสำคัญว่าหน่วยงานราชการและก็หน่วยงานอื่นๆเนี่ยได้ร่วมกันให้ให้เกียรติให้ความสำคัญแก่อาชีพของเขาแล้วก็เห็นว่าควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับวิถีของเกษตรยุคใหม่นะครับเราเลี้ยงควายไม่ได้เฉพาะที่จะใช้ไถนามันหมดไปแล้ว ในโบราณแต่ปัจจุบันนี้ควายก็ยังเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับประเทศไทยก็คงจะต้องนำมาซึ่งการคัดเลือกปรับปรุงสายพันธุ์เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารด้วยแล้วก็เป็นแหล่งที่ให้เกิดการเรียนรู้ในในในการทำทำทำเกษตรนะครับระบบระบบการเกษตรที่เป็นบ้านนอกอย่างของเราเนี่ยฮะเทศบาลตำบลท่าพริกเนินทรายก็ยินดีนะครับที่จะส่งเสริมการจัดงานอย่างนี้ให้มันเป็นประเพณีไปทุกๆปีนะครับปีนี้เป็นเป็นปีแรกแล้วเราก็คิดว่า เราค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการอื่นๆสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์ อำเภอและที่สำคัญยิ่งก็คือพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงควายทั่วทั้งจังหวัดตราดนะครับก็มาร่วมงานที่เราถือว่าเป็นงานประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกเราก็คิดว่าถ้าได้รับการสนับสนุนเช่นนี้เนี่ยในปีต่อๆไปเราก็จะจัดให้ดียิ่งขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สำคัญแล้วก็จะต้องมีระยะเวลาที่จะต้องมีช่วงเวลาที่เราจะต้องปรับปรุงอาชีพเราให้เข้ากับ เหตุการณ์ปัจจุบันในเรื่องของวิถีนี้ในการการเลี้ยงการผลิตแล้วก็การปรับปรุงอะไรต่างๆครับ
กับสถานการณ์เรื่อง
นายณรงค์กล่าวว่าหลังชมควายกว่า สามสิบ ตัวว่าไม่คิดว่าควายของจังหวัดตราดจะมีมากและมีควายสวยงามทางด้านรูปร่างและสุขภาพที่สมบูรณ์อีกทั้งผู้เลี้ยงก็มีความรักควายและเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนมากกว่าการนำไปขายเพื่อนำเนื้อมาบริโภคทางจังหวัดจะได้ทำการส่งเสริมให้เกษตรกรได้เลี้ยงเพิ่มมากขึ้นเพราะในปัจจุบันคนในยุคนี้ไม่ค่อยรู้จักควายมากนัก อีกทั้งเกษตรกรก็หันมาใช้เครื่องจักรในการไถนาเป็นหลักแล้วหากได้ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงและนำไปไถนาก็จะทำให้เกษตรกรมีต้นทุนที่ถูกลงและยังเป็นการส่งเสริมวิถีชีวิตพอเพียงด้วย
ผมมองดูจากที่ถามจำนวนเนี่ยเรามีคนเลี้ยงควายอยู่ประมาณเก้าสิบรายแล้วก็มีควายทั้งสิ้นที่เขตอำเภอเมืองเนี่ยประมาณห้าร้อยตัวเศษ ผมว่าจำนวนเราไม่น้อยนะเพียงแต่ว่ากระจายกระจายอยู่ทั่วเราไม่เคยเอามาภาพรวมทีนี้การ ที่ทางราชการเนี่ยเข้ามาทำเนี่ยมันจะเป็น เป็นเหมือนกำลังใจให้กับชาวบ้านเนาะ แล้วก็ ทั้งทั้งหมดที่ เราจะต้องคิดมากก็คือว่าไม่ไม่ใช่แต่ว่าในแง่ของการ ใช้เป็นอาหารเท่านั้น บางทีก็อาจจะอาจจะ ทางออกมาอาจจะต้องกลับไปเป็นแบบเก่าซะด้วยซ้ำก็คือต้องใช้ควายไถนาช่วยกันอะไรประมาณนี้ซึ่งในที่สุดเนี่ยมันวัฒนธรรมแบบนี้จะเป็นวัฒนธรรมที่เหมาะกับตัวเราเพราะเราเป็นกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตา
นางสาวเยาวนิชกล่าวว่าที่ผ่านมาเกษตรกรไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของสายพันธุ์มากนัก การผสมพันธุ์จึงมีลักษณะที่ใช้ควายที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันมาผสมทำให้สายเลือดใกล้เคียงกันส่งผลให้ได้ควายที่ไม่มีคุณภาพ ทางปศุสัตว์จึงมาแก้ปัญหาในเรื่องการผสมเทียมเพื่อพัฒนาสายพันธุ์และอนุรักษ์สายพันธุ์เดิมไว้ การจัดประกวดครั้งนี้จึงเป็นการมุ่งเน้นในเรื่องอนุรักษ์สายพันธุ์ไว้เป็นหลัก และเห็นว่าควายที่นำมาประกวดของตราดมีความสวยงามและสุขภาพดี ประการสำคัญเกษตรกรเลี้ยงควายเพื่อเป็นเพื่อนมากกว่าการขายให้โรงฆ่าสัตว์
ค่ะเนื่องจากว่าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยเรื่องการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราต้องต้องเลยต้องเหมือนกับปลุกกระแสขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเลี้ยงควายเนี่ยคุณจะต้องมีการปรับปรุงสายพันธุ์ไม่ใช่ว่าปล่อยให้แม่ทับลูกลูกทับเป็นการสายเลือดชิดนะคะก็เราก็อยากจะให้มีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้ดีขึ้นเพื่อที่ตอนนี้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเองเนี่ยก็มีการผสมเทียมนะคะรวมทั้งเราก็พยายามที่จะหาพ่อพันธุ์ดีๆเอาเข้ามาในจังหวัดตราดเพื่อที่จะมีการปรับปรุงสายพันธุ์จากตัวเล็กให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็พยายามจะสอนเพื่อให้เขาไปดูงานที่โรงเรียนการสอนเกษตรวิทย์นะคะซึ่งในตรงนั้นเนี่ยจะเป็นรูปแบบให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีว่าควรจะเลี้ยงควายให้เชื่องยังไงแล้วก็ในอนาคตเราคงคาดหวังว่าคงจะมีควายเทียมเกวียนให้เราเห็นนะคะแบบอยากจะให้ คนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยได้รับรู้ว่าทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเองเนี่ยส่งเสริมแล้วก็ให้เขาเลี้ยงควายกันได้มากขึ้นค่ะ
เข้าใช้ได้ไหม
อ๋อสวยมากค่ะไม่คิดไม่คิดเหมือนกันว่าคือบางบ้านเนี่ยเราเข้าไปไม่ถึงก็จะมีท่านปศุสัตว์อำเภอเนี่ยที่เข้าไปดูแลสุขภาพเป็นการตอบที่ที่ที่ตอบโจทย์ได้ดีไงว่าเกษตรกรให้ความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงควายแล้วก็ควายทุกตัวเนี่ยสุขภาพดีมากแล้วก็ผิวพรรณสดใสมากซึ่งถ้าเกิดเข้าไปเห็นเนี่ยเรายังคาดไม่ถึงว่าเขาจะเลี้ยงได้ดีขนาดนี้ต้องชื่นชมเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตราดเองนะคะและคาดหวังว่าถ้าปีหน้ามีเนี่ยเราคงจะประชาสัมพันธ์ให้พื้นที่ใกล้เคียงเข้ามาด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยขอให้เป็นบริษัทจังหวัดตราดเนี่ยนำร่องขึ้นมาก่อนนะคะค่ะ
เอกลักษณ์
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
ผู้ว่าตราดมอบเงินและใบประกาศเกียรติคุณให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนหลังเดินทางร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตราดที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและประธานคณะกรรมการกีฬาจังหวัดตราดเดินทางร่วมการประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตราดในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเชียงใหม่เกมระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมามีนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนายธนวัฒน์รัตนธรรมปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยนักกีฬาและผู้ฝึกสอนร่วม สืบเนื่องจากการที่จังหวัดตราดได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดเชียงใหม่และนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันประสบความสำเร็จได้รับเหรียญรางวัลจากกีฬาทางอากาศสี่เหรียญทองสี่เหรียญเงินและหกเหรียญทองแดงกีฬาเทควันโดได้รับหนึ่งเหรียญทองกีฬายูโดได้รับหนึ่งเหรียญเงินกีฬาเปตองประเภทคู่ชายได้รับหนึ่งเหรียญทองแดงรวมทั้งการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติที่เวียงพิงเกมระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบหก นักกีฬาคนพิการของจังหวัดตราด ได้เหรียญรางวัลทั้งสิ้น สอง เหรียญทอง และ สาม เหรียญทองแดงจากกีฬาเปตอง เพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาของจังหวัดตราด จึงได้จัดพิธีมอบเงินรางวัลประกาศเกียรติคุณให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอน โดยได้รับการสนับสนุนเงินรางวัลจากจังหวัดตราดจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และสมาคมกีฬาจังหวัดตราด หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก็คือเป็นงานจากกิจกรรมหนึ่งที่เราตอบแทนนะตอบแทนทั้งผู้ฝึกสอนแล้วก็นักกีฬาของเราที่ไปแข่งกีฬาระดับชาติเนี่ย เราได้รางวัลมาแล้วก็คิดว่าเป็นการประกาศเกียรติคุณนะของผู้ฝึกสอนและนักกีฬาแล้วก็เป็นการ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะที่ให้ให้แก่ทั้งผู้ฝึกสอนและนักกีฬาเราแล้วก็จะเป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะให้แก่เยาวชนของตราดเองด้วยว่า ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงนะให้แก่ตัวเองและครอบครัวจังหวัดได้ด้วยเนี่ยด้วยทักษะนะความสามารถที่มีที่หลากหลายกันแล้วก็คิดว่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการที่จะมีการส่งเสริมด้านการกีฬาของจังหวัดตราดเนี่ยให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
จังหวัดตราดจัดหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ให้บริการประชาชนอำเภอเกาะช้าง นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนราชการทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ ออกให้บริการประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยการนำการบริการภาครัฐ ในลักษณะการบูรณาการให้บริการประชาชน ที่วัดสลักเพชรหมู่ที่สองตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด โดยมีประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะช้างเข้ารับบริการจำนวนมากสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ยังได้มีนายประชาเตรัตน์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการมหาดไทย ร่วมตรวจราชการแบบบูรณาการในพื้นที่ได้พบปะประชาชนชาวเกาะช้างใต้อีกด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่า การจัดโครงการนี้ทางจังหวัดมุ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนถึงในพื้นที่ โดยนำการบริการระดับจังหวัดและอำเภอลงมาให้บริการประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งเป็นการนำนโยบายของรัฐบาลที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาชี้แจงให้กับประชาชน สำหรับปัญหาที่ประชาชนต้องการให้หน่วยงานภาครัฐ ระดับจังหวัดขึ้นไปเข้ามาดำเนินการแก้ไขคือ ปัญหาการพัฒนาถนนรอบเกาะช้าง ช่วงบ้านบางเบ้า บ้านสลักเพชร โครงการดังกล่าว ทางกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบ สิ่งแวดล้อมแล้ว เนื่องจากมีการตัดถนนผ่านพื้นที่ป่าไม้ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ทางจังหวัดได้ขอให้ทางอำเภอเกาะช้าง รับฟังความคิดเห็นและความต้องการผ่านเวทีภาคประชาชน โดยโครงการนี้ปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาในระดับนโยบาย นอกจากนี้ยังพบปัญหาความต้องการขั้นพื้นฐานคือ ระบบแสงสว่างในหลายจุดไม่เพียงพอ เนื่องจากปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจำนวนมาก ซึ่งทางกฟผ.
ได้พร้อมที่จะสนับสนุนกระแสไฟฟ้า แต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะช้างใต้ต้องจัดสรรงบประมาณติดตั้งหลอดไฟฟ้า อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเกาะช้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางจังหวัดอยากขอให้ประชาชนร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้ รวมทั้งสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนให้สวยงามเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเยือนอีกด้วย พยากรณ์อากาศ มีหมอกบางในตอนเช้าและอากาศร้อนในตอนกลางวันทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากตามบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตร ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ชาวสวนผลไม้ควรผูกยึดหรือค้ำยันกิ่ง และลำต้นที่รับน้ำหนักมาก รวมทั้งผลทุเรียนที่ได้ขนาดให้แข็งแรง เพื่อลดความเสียหายจากลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ ระยะนี้แม้จะมีฝนตก แต่ปริมาณไม่มาก เกษตรกรควรจัดหาน้ำเพิ่มเติมให้แก่พืชที่กำลังเจริญเติบโต และไม้ผลที่อยู่ในระยะให้ผลผลิตอย่างเพียงพอ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์